สวัสดีครับ ผมนายพงศกรพงศรีดา นักศึกษา TM ชั้นปีที่ 1 วันนี้จะมานำเสนอการทดสอบชิ้นงานโดยใช้โปรแกรม SolidWorks นะครับ เมื่อสร้างรูปภาพเสร็จแล้วนะครับ ให้คลิกไปที่ปุ่ม Evaluate นะครับ แล้วคลิกไปที่ปุ่ม Simulation Express นะครับ กด Next ครับ เข้าที่ Add a Feature นะครับ อันนี้เป็นการกำหนดจุดยึดนะครับ ผมกำหนดไปที่รูของน็อตนะครับ ครับ แล้วก็ติ๊กถูกครับ แล้วก็เข้าที่โหลดครับ Add a force ครับ คลิกไปที่ปุ่ม Selected Dimension นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ผมใช้เป็น Top Plane ครับ แล้วก็กำหนดจุดครับว่าแรงกระทำตอบจากข้างล่างขึ้นมานะครับ ผมใช้เป็น 3,000 นิวตันนะครับ ติ๊กถูกครับ แล้วเราก็เข้า Material นะครับ กด Choose Material ครับ ผมใช้เป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับ ใช้เป็น 7075 T7415 นะครับ อันนี้เป็นการเปลี่ยนหน่วยครับ เพื่อให้อ่านง่ายขึ้น ค่า Elastic Modulus นะครับ 72,000 เมกะปาสคาลนะครับ ค่าอัตราส่วนพัวซองนะครับ 0.33 นะครับ ค่า Shear Modulus นะครับ 26,900 เมกะปาสคาลนะครับ ค่า Tensile Strength นะครับ 525 เมกะปาสคาลนะครับ ค่า Yield Strength นะครับ เท่ากับ 470 เมกะปาสคาลนะครับ กด Apply ครับ แล้วกดโค้ดออกครับ กด Next ครับ เราจะเข้ามาที่ Run นะครับ กด Run Simulation ครับ รอสักครู่ครับ
เนื่องจากสองเวลานี้โวเป็นเงินเข้า
เราจะเห็นทิศทางนะครับในแรงกระทำต่อวัตถุนะครับ แล้วกด stop ครับ กด yes ครับ ค่าความปลอดภัยนะครับ 7.891 นะครับ ผมคิดว่ามันยังเยอะอยู่ครับ ผมเลยเพิ่มแรงให้มันเข้าไปครับ ของเก่า 3,000 นะครับ ผมเลยใช้เป็น 8,000 นิวตันครับ ติ๊กถูกครับ แล้วกดรันอีกครั้งหนึ่งครับ รอสักครู่ครับ ค่าความปลอดภัยตอนนี้ครับ 2.95 ครับ ผมคิดว่า 2.95 นั้นโอเคแล้วครับ แล้ว กดโชว์นะครับ นี่ครับ นี่คือค่าความเค้นนะครับ จุดที่มีสีแดงครับ คือความเค้นสูงสุดครับ แล้วก็ 158.808 นะครับ เมกะปาสคาลครับ ต่ำสุดก็คือ 0.025 เมกะปาสคาลนะครับ กดโชว์อีกอันหนึ่งครับ นี่คือค่าของส่วนยืดออกนะครับ ค่าสูงสุดนะครับ 5.252 e-001 นะครับ 10กำลังลบ1มิลลิเมตรนะครับ ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ